ครับสวัสดีครับตอนเช้าครับทีมงานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกรามจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานะครับ ที่มองเห็นนี่นะครับก็คือเป็นบ่อกุ้งตะกี้ก็เป็นหน้าเขากันนะครับข้างเคียงก็ยังเป็นหน้าเขากันอยู่ครับ นะครับมันก็ยังเฮ็ดเขากันอยู่ แล้วนี่ก็เป็นบ่อกุ้งก็เฮ็ดตามแปลงนา คันบันไดครับ มีเฮ็ดกุ้ง เฮ็ดเขาเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันกันอยู่ครับ แต่เกษตรกร เพิ่นผู้ใดสนใจทางกาฬสินธุ์ เลี้ยงแบบใดจังใดผม ก็แนะนำวิธีการเลี้ยงอัตราการเลี้ยงต่อไร ผู้ใดสนใจครับต่างจังหวัดที่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังผมสนใจอยากเลี้ยงอยากเปลี่ยนอาชีพ อยากลองเลี้ยงจริงจังเป็นโอกาสดีครับเก็บเกี่ยวหน้าปีออกนี่ก็ อาจจะใช้รถไถโคโบต้า อีสมดันบอ ตามแปลงหน้าพื้นที่จังบ่อนี่ก็ที่เขาเห็นกันนี่ก็ บ่อนี่ก็จะประมาณไร่กว่าข้างล่างก็ประมาณไร่กว่าตามคันบันไดครับทั้งอีสานเฮาก็จะเป็นหน้าคันบันไดกันครับตามแปลงหน้าแต่ที่เลี้ยงจริงจังเลี้ยงกินในครอบครัว เลี้ยงเสริม เลี้ยงเป็นอาชีพหลักก็ลอง โทรเข้ามาสอบถามผมได้เบอร์ใต้คลิปเลยครับเป็นเบอร์ส่วนตัวครับ ให้เน้นโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับเด้อ นี่ครับจังบ่อนี่ข้างบนนี่ครับบ่อนี่ก็จะประมาณไร ครับเพิ่นก็มี อัตราการลงแนะนำลงแต่ทางกาฬสินธุ์เฮานี่ก็ครบวงจรก็เลยอ่า ผมแนะนำการอนุบาล อนุบาลเองครับอนุบาลเองอ่า อนุบาลลูกกุ้งเป็นกุ้งพี่ ว่าผมก็จะเข้ามากำหนดประมาณเปอร์เซ็นต์การติดกุ้งพี่แต่หน้าจักไรจักงานครับก็จะได้มาประเมินกันว่าต้องลงเท่านี้ แล้วก็ เบิ่งอีกช่วงหนึ่งว่า เลี้ยงใช้ฤดูอีหยังจังใดนี่ครับฤดูกาลใดก็มีอัตราการเสี่ยงให้ในการเลี้ยงอยู่ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังกับปกติครับมีเสียหายกันให้ดูการเลี้ยงแต่เอาประเมิน ครับประเมินวิธีการเลี้ยง แล้วก็ เพื่อจะให้เหมาะสม หรือ อ่า เข้ากับเกษตรกรผู้เลี้ยงแล้วไปเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันครับบัดนี้ว่าที่ลากอวนอันนี้อวนก็เฮ็ดขึ้นเองครับเฮ็ดขึ้นเองตามแปลงนาที่เหมาะสมที่ แต่ผมเบิ่งอยู่นี่อวนที่เฮ็ดกันนี่ทั้งนี้ก็มีจ้างมีหยังกันเฮ็ดมีผู้รับจ้างเฮ็ดครับเดี๋ยวนี้ อวนนี่ผมเบิ่งยากประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเมตรแต่ปกติก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าเมตรถึงสามสิบเมตรมันจะก็ใส่เอิ้นพี่เอิ้นน้องเฮามาสอดกันครับไปเบิ่งใกล้ๆครับ เลี้ยงชุแนวครับนี่ครับขยับเข้ามาเมื่อกี้นี่เราซุ่มๆไปเบิ่งครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆกุ้งนี่เฮาก็ต้องมาเบิ่งกันอีกว่า ช่วงเนี้ยทั้งกาฬสินธุ์เฮาหรือทั้งสีมันเลี้ยงเป็นระบบเนาะเอาป้อนก็สู่ตลาดที่เฮาเห็นขายริมทางกุ้งเผากุ้งเผาร้านอาหารนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่พาพี่พาน้องเลี้ยงแล้วก็แนะนำวิธีการเลี้ยง แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็น้องนงหรือ ลูกเต้าเลี้ยนมาทั้งประมงก็เอาความรู้มาบอกกล่าวปรับปรุงแก้ไขการใส่ในเหมาะสม ครับ นี่ครับจะมีบางทีกับเพื่อนพอเล่ากับปูปลาจิ้มใส่น้ำ พอได้ซุ่มมาสอนเนี่ยเอาตะปูตะปลาไปกินข้าวแห้งก็ต้องเอาดอกแล้วว่า
ปลากำลังมัน
อ่ากำลังมั่นนานี่มันแดง ครับแต่สิปีนี้ก็นี่ก็ สิ้นเดือนแล้วก็สิ้นเดือนตุลาแล้วเดือนนี้ก็เก็บเกี่ยว กับฟังทั้งบนนี่ก็จะเป็น ที่ขึ้นมาเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็คือทั้งที่เพิ่นดูดน้ำ ใช้พลังงานไฟฟ้า ก็มีรัฐส่งเสริมเข้ามาก็คือดูดน้ำเขื่อนครับ แต่ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนี่ยสนใจลูกกุ้งตัวสองบาทครับลูกกุ้งเฮามีตัวสองบาทออก แนะนำส่งเสริมต่างจังหวัดพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยงกุ้งตัวสองบาทหรือกุ้งพี่สนใจ จังใดอยาก เข้ามาเบิ่งกอกเบิ่งงานงานปอกงานผมกะล่อง ติดต่อ โทรมาได้ครับให้โทรมาก่อน เน้นให้โทรมามีเบอร์อยู่ใต้คลิปแล้วครับเบอร์ส่วนตัว เอออยากมาเบิ่งงานเบิ่งการให้โทรมานัดหมาย ผมพร้อมที่จะให้ความรู้พี่น้องต่างจังหวัดอยากเลี้ยง เลี้ยงกินในครอบครัวหรือ จะลองเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือจะเลี้ยงเป็นอาชีพหลัก ให้เขามาศึกษา ให้แน่ชัดก่อนครับว่า มันที่ได้จังไหนมาจังไหนครับโมเมนต์ว่าที่เดาเฮ็ดไปรวด ผมมีความรู้ ครับมีประสบการณ์ ประสบการณ์ผมก็เฮ็ดมาก็ บ่น้อยบ่หลายก็พ่อบอกพี่บอกน้องได้ครับนะครับ ครับมีอย่างจังใดก็สนใจลูกกุ้งตัวสองบาทครับผมก็มี เอ่อ เอาขึ้นให้เบิ่งอยู่ครับติดตามผมก็ลองติดต่อสอบถามมาเอามีบริการนอกสถานที่ต่างจังหวัดกันครับ นี่ครับที่เห็นจับเมื่อกี้นี่ก็ เป็นกุ้งกามกามครับ แต่ ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงครับต่างจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียง หรือผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงกุ้งกามกาม ผมมีกุ้งตัวสองบาทครับบริการนำส่งถึงที่ แนะนำวิธีการเลี้ยง แต่ผู้ใดท่านเข้าใจว่าเออช่วงเนี้ยเป็นโอกาสดีว่าเก็บเกี่ยวหน้าปีออกแล้ว ฝนก็บ่ตก มีรถถอกรถไถอยากดันเลี้ยงเลี้ยงจังใดเบิกบ่อแนวใดน้ำเลิกประมาณใดมีแรงน้ำแบบใดอาจจะมีเขื่อนมีฝายมีอ่างครับก็ลองโทรมาศึกษาสอบถามผมหรือช่วงนี้ช่วงเนี้ย ก็คือที่ที่เด่นๆกันก็คือน่าจะเป็นเจาะบาดาลก็ใส่แสง โซล่า ครับใส่ซัมเมอร์ดูดขึ้นมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ตัวนี้ก็แนะนำกันได้ครับผมก็มีบอตัวอย่างอยู่ครับก็ลองเข้าไปเบิ่งกันว่า เลี้ยงประมาณใดจังใดครับมีอย่างจังใด ติดตามผมเรื่อยๆครับ